<coughs> พามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาฝนตก แล้วเขามันก็ สดชื่น <coughs> พามาดู ทุ่งไร่ทุ่งนา แต่เช้าเช้า ทุ่งทุ่งนา <coughs> ยัง โอ้เกี่ยวมันเบิดเบิดในยานั่นน่ะ